ต้ม ต้มขนมจีนนะคะป้าตรีต้มขนมจีนแล้วก็จะได้กินกับแคบหมู จะได้กินกับแคบหมูพี่ๆเพื่อนๆอืม จะได้กินอร่อยอร่อยพี่ๆเพื่อนๆเนาะ ใส่ปลาร้า อุ๊อุ๊ อืม หรี่ไฟก่อนลืมหรี่ไฟแล้วก็จะเดือด จะล้นหม้อจะล้นหม้อ ต้มทิ้งไว้ต้มทิ้งไว้ ปลาร้าก่อนเนอะพี่ๆเพื่อนปลาร้า นานแล้วไม่ได้กินปลาร้าอยากกิน ใส่ปลาร้านัวค่ะใส่ปลาร้านัวนี่ก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยใส่น้ำปลา ไม่ใส่ไม่ใส่เยอะน้ำตาล ใส่ให้พอแค่ครึ่งช้อนชาก็พอน้ำตาลเนาะ นี่ก็นี่ เดี๋ยวเราก็จะตำจะโขกเลยนี่เรา ปกติก็ นี่ว้าวขนมจีน ขาดอะไรอีกเนาะนี่ มะเขือเทศ แล้วก็จะได้ จัดจัดจานจัดจานนะคะ จัดจานเราจะได้อืมพอตำแล้วเราก็จะได้ใส่จานเลยพี่ๆเพื่อนตำแล้วเราจะได้ใส่จานเลยนะคะ จัดให้อร่อย เพราะเราจะได้กินผักด้วยกินผัก กินผักสด อืม จะได้กินผักสดๆเราจะจัดจาน จัดจาน จะได้กินผักด้วย ทำแบบนี้ จะได้เอาส้มตำใส่ตรงนี้ กินผักกินผักเยอะๆพี่ๆเพื่อน กินเยอะๆจะได้ ดีต่อสุขภาพ ป้าตรีชอบมากชอบกินผัก ชอบกินผลไม้ชอบกินผักพี่ๆเพื่อน ชอบมาก ว้าวผักเยอะมาก ผักเยอะมาก จัดไปเลยพี่ๆเพื่อนจัดไปเลย จัดไปเลยนะคะ ผักเยอะๆจะได้อร่อยอร่อยทีนี้ป้าตรีก็จะใส่แคบหมู เอาแคบหมูใส่ตรงนี้ ใส่ไปเลย แคบหมู กินกับแคบหมูแล้วก็ขนมจีนพี่ๆเพื่อนๆนี่ แคบหมูกับขนมจีน ขนมจีนเราก็ ต้มละต้มไปจะสุกละนี่ พอป้าตรีหรี่ไฟเขาตะกี้เขาเดือดมากนี่ ว้าว ป้าตรีก็จะได้ใส่ขนมจีนตรงนี้ นี่ก็ส้มตำอันนี้ใส่ส้มตำ นี่ใส่ส้มตำนะคะก็จะได้ใส่ส้มตำตรงนี้ แล้วก็ขนมจีนเราก็จะใส่ข้างๆขนมจีนเราก็จะใส่ข้างๆตรงนี้ นี่ ว้าวเราจัดจานแล้ว จัดจานแล้วนี่ แบบนี้พี่ๆเพื่อนว้าวจัดจานละทีนี้เราก็จะเตรียมตำส้มตำ ตำส้มตำนะคะพี่ๆเพื่อนเราก็จะตำส้มตำเลย มาทำมาทำส้มตำกันค่ะนี่ ป้าตรีก็จะตำ เอาครกมา ตอนนี้วางตรงนี้ วางตรงนี้เราก็จะได้เห็นใช่ไหม พี่ๆเพื่อน เห็นไหม เห็นไหมคะ ตำส้มตำ มาตำส้มตำกันค่ะพี่ๆเพื่อนนี่ เห็นไหมเห็นไหมพี่ๆเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นเราจะได้ เห็นไหมคะ นี่แบบนี้เลย จะได้ตำ ป้าตรีก็จะได้ใส่ ใส่กระเทียมนะคะ มาตำส้มตำค่ะพี่ๆเพื่อน